สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องโลกโซเชียลตอน Jump Scare เรื่องราวของคอนโดแห่งหนึ่งที่อยู่ๆก็มีผู้หญิงห้อง แปดศูนย์สาม เกิดอาการผิดปกติ ขึ้นไปยืนเม่อๆลอยๆอยู่บนดาดฟ้าของคอนโด เหมือนจะกระโดดลงมา ทำให้สมาชิกในคอนโดทุกคนต่างพากันชุลมุนวุ่นวายไปหมด นิติคอนโดสาวสวยและไอ้หนุ่มบินโดรนจึงต้องช่วยกันหาวิธีพาสาวคนนั้นลงมาให้ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่ไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองยืน alone บินโดรนอยู่นี่ เขาชื่อว่าเม่น เม่นกำลังสนุกเพลิดเพลินกับการบินโดรนแอบดูสาวห้องต่างๆอยู่ และเขาก็มักจะทำแบบนี้อยู่เป็นประจำ แม่สาวหน้ามนคนหน้าสวยที่เดินเข้ามานี่ชื่อว่าแยม เป็นผู้ช่วยนิติที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ เธอเข้ามาบอกกับเม่นว่าห้ามบินโดรนเพราะมีลูกบ้านหลายคนร้องเรียนกับนิติไป ว่าเม่นชอบบินโดรนไปรบกวนคนอื่นบ่อยๆแต่เม่นมันก็ยังไม่หยุด ทำหูทวนลมพูดหูซ้ายทะลุหูขวา แถมยังบอกอีกว่าเขาบินแบบนี้อยู่ทุกวันไม่เห็นจะมีใครมาว่าเขาเลย ระหว่างนั้นเองทนายบิ๊กก็เดินเข้ามา เขาเป็นหัวหน้าคณะกรรมการคอนโดแห่งนี้อีกด้วย ทนายบิ๊กบอกกับเม่นว่าการทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย แถมยังจะเอาเรื่องเม่นอีก แยมที่เห็นแบบนั้นก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมบอกว่าเดี๋ยวเธอจะเป็นคนจัดการให้เอง ในระหว่างที่แยมกับทนายบิ๊กคุยกัน เม่นมันก็เดินเนียนๆออกไปเหมือนคนไม่รู้เรื่องรู้ราว พอทั้งสองคนคุยกันเสร็จก็ทำเอาทนายบิ๊กถึงกับงงเลยว่าเม่นมันหายไปไหน ตัดมาที่แยมมานั่งที่ห้องนิติพร้อมกับเปิดไลน์กลุ่มคอนโดดู เม่นมันเกาอีกแล้ว ส่งรูปสาวสวยที่ถ่ายได้จากโดรนเข้ามาในกลุ่ม พร้อมกับบอกว่าเป็นสาวห้อง แปดศูนย์สาม เขาอยากได้วาร์ปมาก พวกผู้ชายในกลุ่มก็พากันแซวใหญ่ว่าน่ารักมาก แต่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้เลย อยู่ๆก็มีคนพิมพ์บอกว่าเธอชอบได้กลิ่นเหม็นๆออกมาจากห้อง แปดศูนย์สาม เพราะว่าเธออยู่ข้างห้อง อีกคนก็บอกเคยได้ยินเสียงผู้ชายทะเลาะกับผู้หญิงกันเสียงดังโครมคราม แถมเมื่อกี้เพิ่งจะได้ยินเสียงคนร้องไห้อีกด้วย ทำเอาแยมถึงกับแปลกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู ก็เจอเม่นยืนเคาะประตูห้อง แปดศูนย์สาม อยู่ มาทางฝั่งของเม่นหลังจากที่เขาได้อ่านไลน์ก็เกิดความสงสัยเพราะเขาดันอยู่ห้องตรงข้ามนั่นเอง เม่นก็ทำเป็นไปเคาะเรียก บอกว่ามีประชุมลูกบ้านเร็วๆนี้ อยู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังออกมา เม่นที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบเคาะประตูถามทันทีว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเหมือนเดิม ทันใดนั้นเองแยมก็เดินเข้ามาจับไหล่เม่น พร้อมกับถามว่าทำอะไร เพราะเธอเห็นจากกล้องวงจรปิดว่าเม่นทำตัวลับๆล่อๆหน้าห้องคนอื่น เม่นก็เลยบอกว่าเขาแค่มาเรียกคนในห้องนี้เฉยๆ แยมก็เลยถามว่าคนในห้องเป็นแฟนเหรอถึงต้องมาเรียก เม่นก็ตอบว่าไม่ใช่ ทันใดนั้นเองเสียงผู้หญิงในห้องก็กรีดร้องออกมา ทำเอาทั้งแยมและเม่นได้ยินก็ตกใจมากๆรีบถามคนในห้องทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ว่าจะเคาะเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลยอยู่ๆก็มีน้ำสีแดงๆเหมือนเลือดไหลออกมาจากทางประตูทำให้ทั้งสองคนยิ่งตกใจอกสั่นขวัญผวากันเข้าไปใหญ่เม่นก็เลยพยายามก้มลงไปส่องที่ช่องใต้ประตูดูเผื่อจะเห็นอะไรส่องไปส่องมาก็ทำเอาเม่นถึงกับสะดุ้งเป็นกุ้งถูกไฟช็อตเลยพอเห็นเหมือนภาพผู้หญิงวิ่งผ่านไปแวบๆเม่นลุกขึ้นมาได้ไม่รอช้ารีบวิ่งหนีไปที่ลิฟต์แบบแมนๆโดยที่ไม่ถามแยมสักคำแยมที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งตามไปด้วยความที่เม่นเป็นพ่อหนุ่มโซเชียลเขาก็รีบอัปเดตสถานการณ์ลูกบ้านในไลน์คอนโดให้รู้ทันทีว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นทำให้ลูกบ้านพากันตื่นตระหนกกันหมดในระหว่างที่ลูกบ้านกำลังเถียงกันเรื่องให้แจ้งตำรวจอยู่อยู่ๆทนายบิ๊กก็พิมพ์มาบอกว่าห้ามแจ้งตำรวจเพราะถ้าเรื่องนี้เป็นข่าวขึ้นมาจะทำให้ราคาของคอนโดตกทันทีและจะไม่มีใครมาซื้อลูกบ้านทุกคนก็เลยเห็นด้วยว่าจะไม่แจ้งตำรวจและก็จะให้ช่วยกันแก้ปัญหาก่อนทันใดนั้นเองลิฟต์ก็ถูกเปิดออกมาพอดีพร้อมกับหมอนุ่นเขาเป็นผู้อาศัยในคอนโดนี้เหมือนกันพอรู้ข่าวก็รีบมาช่วยทันทีแต่เขาก็ไม่พูดไม่จาอะไรสักคำเดินออกจากลิฟต์มาเท่ๆมุ่งตรงมาที่ห้องแปดศูนย์สามเมนมันเก้าอีกแล้วไลฟ์สดอัปเดตสถานการณ์ให้คนในกลุ่มดูหมอนุ่นก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้คนในห้องพร้อมกับแนะนำตัวเองว่าเขาเป็นหมอแต่คนในห้องก็ยังไม่ตอบกลับมาเหมือนเดิมหมอก็เลยลองเอาหูแนบประตูฟังเสียงแต่อยู่ๆประตูก็ดันเปิดออกมาทำเอาหมอตกกระจายหมดเลยและทั้งสามคนก็เลยคุยกันว่าจะลองเข้าไปดูพอเข้าไปในห้องก็มืดมากแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยแถมยังมีกลิ่นเหม็นอีกต่างหากทั้งสามคนเดินไปที่ตู้เย็นก็สงสัยว่าจะมีอะไรอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าด้วยความแมนของผู้ชายทั้งสองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็รีบบอกให้แยมเป็นคนเปิดดูทันทีพอแยมเปิดออกมาก็ไม่เจออะไรเลยทั้งสามคนก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆทันใดนั้นเองก็มีผู้หญิงผมยาวคนนึงกระโดดออกมาทำให้ทั้งสามคนตกใจมากวิ่งหนีกันกระเจิงใส่เกียร์หมาออกจากห้องไปหมอที่วิ่งหนีคนแรกก็ดันลื่นน้ำแดงที่ไหลอยู่หน้าห้องหัวทิ่มหัวตำเสียฟอร์มหมดเลยแต่เขาก็ไม่รอช้าลุกขึ้นมาวิ่งต่ออย่างไวพอทั้งสามคนวิ่งหนีออกมานอกคอนโดได้ก็พยายามตั้งสติกันและวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้แยมบอกกับหมอว่าน้ำแดงๆหน้าห้องไม่ใช่เลือดแต่คือน้ำแดงนั่นเองส่วนกลิ่นเหม็นๆน่าจะมาจากพวกขยะในห้องระหว่างนั้นเองก็มีคนส่งข้อความมาในกลุ่มว่ามีคนเหมือนสติไม่ดีอยู่บนดาดฟ้าหมอที่เห็นแบบนั้นก็ว่ามันหนักกว่าเรื่องห้องผีแปดศูนย์สามอีกนะหลังจากนั้นลูกบ้านทุกคนก็พากันออกมาดูเต็มไปหมดและเหมือนว่าผู้หญิงที่นั่งห้อยขาอยู่บนดาดฟ้าก็คือคนเดียวกับที่อยู่ห้องแปดศูนย์สามนั่นเองในระหว่างที่ทุกคนกำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ว่าจะช่วยหญิงสาวคนนี้ยังไง ทนายบิ๊กก็ส่งข้อความในกลุ่มว่าให้ทุกคนใจเย็นๆให้นิติล็อกห้องที่เกิดเหตุไว้อย่าไลฟ์สดหรือแจ้งความจะทำให้คอนโดเสียหายเขากำลังรีบกลับมาช่วยหมอนุ่นด้วยความอยากจะช่วยก็ตะโกนบอกสาวข้างบนว่าอย่าคิดสั้นเพราะถ้ากระโดดลงมาคนข้างล่างจะเดือดร้อนกันหมดแยมที่ได้ยินแบบนั้นก็งงกับหมอเลยว่านี่มันจะช่วยหรือจะทำให้แย่กว่าเดิมแยมกับเมนก็เลยหาทางช่วยโดยการขึ้นไปบนดาดฟ้าแต่พอไปถึงมันก็ถูกล็อกอยู่ไม่สามารถเข้าได้เมนก็เลยพยายามตะโกนเรียกหญิงสาวคนนั้นระหว่างนั้นเองลูกบ้านหลายคนก็พิมพ์ด่าแยมในกลุ่มว่านิติกากบ้างทำอะไรไม่ได้สักอย่างบ้างช่วยอะไรไม่ได้เลยบ้างทำเอาแยมถึงกันหน้าจ๋อยไปเลยทันใดนั้นเองหญิงสาวห้องแปดศูนย์สามก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับยืนนิ่งๆอยู่แบบนั้นแยมที่เห็นก็สติแตกพยายามเกลี้ยกล่อมแต่ก็พูดไม่รู้เรื่องพูดไวลิ้นพันกันอย่างกับแรปเปอร์เมนก็เลยบอกให้แยมตั้งสติแล้วก็ไปตามหมอนุ่นขึ้นมาหลังจากนั้นเมนก็เลยพยายามคิดหาวิธีว่าจะให้หญิงสาวคนนี้ยอมคุยกับเขายังไงเขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าถ้าหญิงสาวยอมตอบคำถามเขาจะให้คำถามละหนึ่งร้อยบาทเมนก็ไม่รอช้ายิงคำถามแรกไปว่าชื่ออะไรหญิงสาวก็ตอบว่าชื่อเมเมนก็วางตังไปให้ร้อยหนึ่งแล้วก็เตรียมจะถามคำถามที่สองว่าอยู่ห้องกับใครแต่สาวคนนั้นก็ยังไม่ทันได้ตอบหมอนุ่นก็เดินเข้ามาพอดีพร้อมกับดันเมนออกไปถามว่าทำบ้าอะไรแถมยังบอกอีกว่าการทำแบบนี้จะยิ่งทำให้สาวคนนี้เครียดและประสาทแดกกว่าเดิมเชื่อหมอหมอเรียนมาโดยการแนะนำตัวเหมือนเดิมว่าเขาเป็นหมอและบอกให้เมย์ปลดล็อกประตูเมนก็เลยแนะนำหมอว่าการที่จะช่วยใครก็ควรจะรู้จักชื่อน้องเขาก่อนว่าเขาชื่อเมย์ทั้งสองคนก็เถียงกันไปมาว่าจะเป็นคนช่วยเองทันใดนั้นเองเมย์ก็เดินไปที่ริมดาดฟ้าแหกปากกรีดเสียงดังลั่นแล้วก็มีเสียงเหมือนอะไรตกลงไปทั้งสามคนได้ยินก็รีบวิ่งลงไปดูทันทีพอลงไปถึงก็ปรากฏว่าสิ่งที่ตกมาคือกระถางต้นไม้นั่นเองและเมย์ก็เป็นคนโยนมันลงมาแถมมันยังมาโดนรถหมอนุ่นอีกต่างหากหมอที่เห็นแบบนั้นก็หัวร้อนโมโหมากตะโกนด่าเมย์ใหญ่ว่าอีบ้าจะรับผิดชอบรถเขายังไงแถมจะขึ้นไปเอาเรื่องเมย์อีกด้วยแยมก็เลยสั่งให้หมอหยุดแล้วก็เลิกบ้าสักทีเพราะมันจะยิ่งแย่กันไปใหญ่และเหมือนว่าแยมจะเก็บอารมณ์ไว้ไม่ไหวแล้วเหมือนกันเธอบอกกับทุกคนว่านอกจากยืนดูไลฟ์สดมีใครคิดจะช่วยเมย์จริงๆสักคนบ้างเอาแต่ว่าคนนั้นคนนี้หมอก็เถียงกลับว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะแยมกับเม่นขึ้นไปปั่นหัวเมย์ให้อาการกำเริบคนในกลุ่มก็ไลน์ด่าแยมกันใหญ่ว่าที่เมย์คลุ้มคลั่งปาของลงมาเพราะมีคนขึ้นไปเสือกนั่นเองทำเอาเมย์กับเม่นที่พยายามจะช่วยถึงกับหงอยไปเลยระหว่างนั้นเองทนายบิ๊กก็กลับมาพอดีและสั่งทุกคนว่าห้ามเผยแพร่คลิปออกไปทางคอนโดจะฟ้องกลับแน่แถมยังบอกให้แยมเม่นและหมอไปเจอเขาที่รถอีกด้วยพอไปถึงทนายบิ๊กก็บอกทั้งสามคนว่าถ้าคลิปหลุดออกไปคอนโดจะเสียชื่อราคาจะตกขายไม่ได้ได้ยินแบบนั้นแยมก็รีบเถียงว่าทำไมถึงคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองไม่ห่วงชีวิตหญิงสาวที่อยู่บนดาดฟ้าเลยทนายก็เลยบอกแยมว่ากำลังเข้าใจเขาผิดเขาก็เห็นค่าชีวิตเมย์ไม่แพ้กับแยมเหมือนกันแถมยังบอกอีกว่าที่เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นก็เพราะเม่น มีลูกบ้านผู้หญิงหลายคนแจ้งมาว่าเขาโดนเม่นแอบถ่ายตอนเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเยอะเลยและไม่รู้ว่าเมย์โดนคลิปหลุดบ้างหรือเปล่าถึงคิดสั้นแบบนี้แยมก็เลยหยิบโทรศัพท์เม่นมาดูพอเปิดคลิปขึ้นมาก็เห็นอย่างที่ทนายบิ๊กพูดจริงๆทนายและหมอก็จับเม่นไปขังไว้ที่ห้องนิติบุคคลหลังจากผ่านไปสักพักเม่นมันก็หาวิธีจะหนีออกจากห้องแต่ทันใดนั้นเองแยมก็เปิดประตูเข้ามาเห็นเม่นจะงัดห้องพอดีเม่นเลยบอกว่าเขาแค่อยากกลับห้องแยมเลยถามเม่นตรงๆว่าตอนที่เข้าไปในห้องแปดศูนย์สามเห็นอะไรผิดสังเกตในห้องบ้างไหมเมนก็เลยบอกว่าเขาคิดว่าในห้องนั้นมีร่องรอยของคนอาศัยมากกว่าหนึ่งคนแน่ๆทั้งสองคนก็ไม่รอช้ารีบกลับไปที่ห้องนั้นอีกครั้งพอเข้าไปก็เจอจานข้าวสองใบแก้วน้ำสองใบทำให้แน่ใจว่าห้องนี้มีคนอาศัยอยู่สองคนพอทั้งคู่เดินสำรวจไปเรื่อยๆก็พบสิ่งผิดสังเกตว่าทำไมห้องนี้ถึงเก็บกงเต็กไว้เยอะขนาดนี้แยมก็ลองเขย่าเหมือนมีเสียงของอยู่ข้างในพอแกะออกมาก็ถึงกับตกใจเพราะมันคือยาโคเคนนั่นเองแยมพยายามเปิดตู้ดูไปเรื่อยๆจนไปเจอกับหุ่นเข้าทำให้แยมตกใจล้มหัวฟาดกับตู้จนสลบไปมาทางฝั่งของเมย์บนดาดฟ้าตอนนี้ทนายก็ได้ขึ้นมาช่วยแล้วแล้วก็เอาถุงยาอะไรสักอย่างยื่นให้กับเมย์และเหมือนเมย์จะสนใจมันแต่อยู่ๆเมย์ก็วิ่งหนีไปทนายบิ๊กที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งตามไปจับตัวแล้วก็ทุบเมย์จนสลบไปอีกคนด้วยหลังจากนั้นเขาก็พิมพ์บอกในกลุ่มคอนโดว่าช่วยผู้หญิงไว้ได้แล้วทำให้ทุกคนในคอนโดต่างพากันดีใจใหญ่และยกย่องให้ทนายบิ๊กเป็นฮีโร่ประจำคอนโดตัดมาทางฝั่งของแยมหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาก็ตะโกนเรียกหาเม่นแต่ระหว่างนั้นก็มีคนกำลังจะเดินเข้ามาในห้องพอดีอยู่ๆก็มีมือมาปิดปากแยมแล้วก็ดึงเข้าห้องน้ำไปและคนที่เข้ามาก็คือทนายบิ๊กกับเมย์นั่นเองเข้ามาถึงทนายก็โวยวายทั้งด่าทั้งตบหน้าเมย์ใหญ่ว่าแกะของเขาทำไมหน้าที่ของเมย์คือแพ็คของและส่งให้เขาเท่านั้นเมย์ก็พยายามคลานหนีเข้าห้องน้ำแต่ประตูก็ดันล็อกซะงั้นเมนมันก็เอาอีกแล้วไปชนฝักบัวจนน้ำเปิดไหลออกมาทนายบิ๊กที่ได้ยินเสียงก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับบอกว่าให้ส่งของมาให้เขาเมนก็วางแผนโยนของให้ไปแล้วก็พุ่งใส่ทนายจนแยมกับเมย์หนีออกมาจากห้องได้แต่เมนก็โดนยำสน่วมแทนหลังจากทนายกระทืบเม่นจนสะใจแล้วก็รีบวิ่งตามแยมกับเมย์ออกมาแต่พอมาถึงก็เจอหมอนุ่นพาตำรวจมาเป็นกองร้อยเลยทนายก็ทำเป็นโมโหกบเกลื่อนว่าจะฟ้องให้หมดถ้าใครมายุ่งกับเขาหมอนุ่นก็เลยเอากงเต็กที่ทนายเอาไว้ซ่อนยาออกมาให้เขาดูว่าเขามีหลักฐานทนายบิ๊กด้วยความตกใจก็ลนใหญ่บอกว่าไม่ใช่ยาของเขาเขาโดนใส่ร้ายหมอนุ่นก็เลยแกะกงเต็กให้ดูมันไม่มีอะไรแต่ทนายเป็นคนหลุดปากพูดเองและเมนที่ลุกขึ้นมาได้ก็เปิดคลิปเสียงที่ทนายบิ๊กด่าเมย์เมื่อกี้พร้อมกับพูดถึงเรื่องยาขึ้นมาทนายที่เห็นแบบนั้นก็หัวร้อนมากจะเข้าไปเอาโทรศัพท์เม่นตำรวจก็เลยช่วยกันจับตัวเอาไว้หลังจากนั้นหมอนุ่นก็มาทำแผลให้กับเม่น เม่นเลยถามหมอนุ่นว่ารู้ได้ยังไงว่าทนายบิ๊กเป็นเจ้าของห้องนั้น ถึงไปเรียกตำรวจมา หมอนุ่นก็เลยบอกกับเม่นว่าแยมเป็นคนส่งข้อความบอกเขาเอง แล้วแยมก็เดินเข้ามาบอกสาเหตุที่เขารู้ว่าทนายบิ๊กเป็นเจ้าของห้อง เพราะในคอนโดนี้ไม่มีใครรู้จักชื่อเมย์เลย แต่ทนายบิ๊กดันเรียกถูกซะงั้น วันต่อมาหลังจากเรื่องทุกอย่างจบลง แยมก็เตรียมที่จะย้ายของออก แต่เจ้าของตึกก็โทรเข้ามาบอกว่าให้ดูข้อความที่เธอส่งไปให้ในไลน์พอแยมเปิดดูก็เจอเพจเพจหนึ่งแฉเรื่องราวของคอนโดนี้ ทั้งเรื่องยาที่เพิ่งจบไปและเรื่องต่างๆมากมาย แถมยังบอกอีกว่านิติโง่มาก โดนเขาหลอกให้เปิดโปงห้อง แปดศูนย์สาม ได้ และคนที่เป็นเจ้าของเพจนั้นก็คือเม่นนั่นเองทำเอาแยมที่รู้ตัวว่าตัวเองโดนหลอกถึงกับน้ำตาซึมออกมาเลย จบลงไปแล้วสำหรับโลกโซเชียลตอน Jump Scare เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย